แอนนาเสือขาทำรายการมูจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยมูแค่ไหนดีกว่า
ครับ มูมากอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าตั้งแต่แอนนาประกวดละกันแอนนามูมา
ค่ะ
30 ที่กว่าจะได้มงกุฎนะคะ
ค่ะ
คือถ้าจะถามว่าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์สุดเลยไม่รู้จริงๆ เพราะว่ามูหลายที่มากใช่ก็ผลจากการมูแล้วกันสิ่งหนึ่งที่แอนนาได้รับมาคือการเป็นพิธีกรและการมู
ค่ะ จริงๆพอเราได้มาเป็นพิธีกรรายการมูเนี่ยเราสัมผัสยังไงได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ
Amazing ยังไงกับการมูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แอนนาว่าการมูแต่ละคนมันมีหลายศาสตร์ละกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็มีความเชื่อแตกต่างกันไปเราก็เหมือนว่าได้ฟังหลากหลายมุมมองได้ฟังหลากหลายความเชื่อแล้วแบบบางครั้งเราก็มูตามเขาด้วยอ่ะ
ค่ะ
มันแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยการยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเหมือนกัน ก็ถ้าสมมติว่าเราไปมูที่หนึ่งแล้วไม่ได้มันยังมีอีกหลายๆศาสตร์ให้เราได้ศึกษากันนะคะ แต่ต้องเป็นศาสตร์สีขาวนะทุกคนไม่เอาแบบสีดำนะอะไรอย่างงี้
แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มไปต่างประเทศด้วยที่มูที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีโอกาสแอนนามีโอกาสได้ไปอินเดีย แต่ว่าอันนั้นจะไม่ได้มู100%
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสได้ไปครั้งแรกกับBest International แล้วก็พี่บุ๋มค่ะแล้วก็มีการไปทัวร์กับแฟนคลับด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาจัดไว้ 15 ที่นั่งตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นการบอกทุกคนว่าใครอยากจะไปอินเดียกับแอนนานะคะรวมถึงแบบอยากไปเที่ยวอินเดียอย่างเงี้ยไปด้วยกันได้ปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
จริงๆอย่างตัวเราแบบศรัทธาแค่ไหนเพราะว่าเวลาที่การไหว้พระแม่ไหว้พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาทำได้พาเขาไปไหว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ศรัทธามากเลยนะคะอย่างรูปพื้นหลังโทรศัพท์ของแอนนาก็เป็นพระพิฆเนศใช่
ค่ะ เออ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าการที่เรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราไม่ได้แบบกระตุ้นหรือว่าลงมือทำความฝันของเราอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงได้ใช่
อย่างเวลาเรามูแล้วมีคนไปตามเราแล้วเขามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยทำตามพี่แอนนาเสือแล้วหนูเปลี่ยนหนูปังเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ใช่คาถาชินบัญชรที่แอนนาแบบเป็นความสามารถพิเศษตอนนั้นลงในแบบ
ค่ะ ค่ะ
MUT อย่างเงี้ยแล้วแบบมีหลายคนมาบอกว่าหลังจากที่สวดบทนั้นแล้วเหมือนว่า อธิษฐานอะไรแล้วแบบมันมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้นแล้วการที่แบบเดินมาบอกแต่แอนนาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการสวดมนต์น่ะมันเหมือนเป็นการสร้างสมาธิให้เรามากกว่าแล้วแบบเป็นเหมือนการ manifest แล้วหลังเราสวดเสร็จจะขอนู่นขอนี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการกระตุ้นให้เราทุกคืนว่าเรามีเป้าหมายอะไรแล้วมันไปถึงเป้าหมายนั้นมากขึ้นก็จะมีคนมาบอกว่าแบบเอ้ยสวดตามแอนนาแล้วแบบมันปังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะปีนี้เป็นยังไงบ้างงานเงินเห็นว่างานเยอะมากปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเพิ่งต้นเดือนเองคุณพี่หวังไว้อย่างนั้นเหมือนกันใช่แต่ว่า ทุกก้าวในการเติบโตในเส้นทางนี้ละกันผู้ใหญ่ก็เมตตาเราเยอะมากขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับรู้จักเรามากขึ้นมันเลยทำให้แบบมีงานเพิ่มขึ้นต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
ตอนนี้อยากทำอะไรดีกว่าละครก็แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อยากเป็นนักร้อง
เอออยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องหนึ่งในสิ่งที่แอนนาได้มาใน skill การเป็นพิธีกรคือการพูดชัดขึ้นถ้าสังเกตเพราะฉะนั้นก็คือจะเอา
ค่ะ
skill นี้ไปใช้ในการร้องเพลงบ้างเหลืออย่างเดียวเหลือเสียง
แปลว่าตอนนี้สมมุติถ้ามีคนแบบทำเพลงให้
พูดชัดแล้วเหลือเสียง ยินดี
ค่ะ
ยินดีเลยนะคะขอเพลงที่แบบเปิดได้ทุกเทศกาล
ต้องโจ๊ะๆอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
มาฆบูชาไม่ใช่ <laughs> สงกรานต์โจโจะที่จริงไม่ต้องโจโจะก็ได้อะไรก็ได้อยากแบบโชว์
เออ
skill ด้านนั้นถือว่าเป็นแบบความทรงจำเป็นผลงานที่เอาไว้ฝากลูกหลานเหลนโหลนในอนาคต
นี่พอเป็นศิลปินก็ต้องเดินสายร้องเพลง
ยินดีแต่ต้องถามก่อนมี auto-tune อัดก่อนได้ไหม
<chuckles>
ถ้าสมมติเสียงเราไม่พร้อมแต่ถ้าเสียงเราพร้อมแล้วก็พร้อมลุยพร้อมลุย
อย่างงี้ต้องไปมูว่าขอให้เป็นนักร้องได้ไหมคะ
ไม่แน่บางทีแอนนากลับมาจากอินเดียแล้วได้เป็นนักร้องแล้วเดี๋ยวแอนนาจะมาบอกว่าอินเดียแอนนามูอะไรบ้างเผื่อทุกคนได้ไปมูด้วยกัน
อา
ปกติคือชอบร้องเพลงอยู่แล้วเหรอคะ
ชอบค่ะแอนนาชอบร้องเพลงมากแต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะฟังคนเดียวไง
ผู้ใหญ่ยังไม่เห็นใช่ไหมว่าเราชอบเพลงใช่ไหม
ร้อง ใช่เสียดายยังไม่มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ได้เห็นแต่ล่าสุดแอนนาไปออก The Masked Singer มากับแอนโทเนีย
อาๆ ค่ะ
มีหลายคนแบบเฮ้ยรู้เลยเป็นเสียงแอนนาใช่แล้วก็แบบมีหลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าไม่คิดว่าเป็นแอนนาไม่รู้ว่าแอนนาร้องเพลงเพราะขนาดนี้อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ทุกคนได้เห็น
อา
ประมาณนั้น
ร้องเคยร้องให้แม่ปุ้ยฟังไหมคะเนี่ยนะ
เคย แม่ปุ้ย
แม่ว่าไง
ร้องไห้กลับ หนูร้องเพลงไปแม่ปุ้ยร้องไห้กลับแม่ปุ้ยบอกว่าหนูต้องฝึกเยอะนะลูกแต่ว่าเราก็จะมี
เออๆ
mood ด้วยการร้องเพลงเพื่อ entertain mood ด้วยการร้องเพลงเพื่อออกงานมาแตกต่างกันอยากให้ทุกคนแบบ เฮ้ยรู้ด้วยว่าบางครั้งไอ้ร้องเพลงไม่เพราะอาจจะเป็นคอนเทนต์
หรือว่าอยากกระซิบแม่ปุ้ยเลยไหมว่าแม่ทำเพลงให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยากเหมือนกันแต่แม่น่าจะคิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะแม่ก็ร้องไห้มาหลายรอบใช่แต่ว่าฝากทุกคนว่ามีแน่นอนมีแน่นอนปีนี้แหละ กลับมา
ค่ะ โอเค
รอติดตามผลงานเพลงเนาะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค อาถ่ายขอถ่ายรูปให้หน่อย แอนนาเธอก่อนนะเพราะว่าไฟมันตก